สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalisteron นะคะ วันนี้เราจะพาไปแกะกล่องสุ่มรอบนี้ตัวที่เราได้มาก็คือน้อง Pucky นั่นเองค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหน คอลเลกชันนี้เรากดมาได้ตัวเดียวจากแอปส้มนะคะ เซตนี้ก็จะมีทั้งหมดหกแบบ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหนนะ ตัวที่อยากได้ที่สุดก็จะเป็นน้องหัวเห็ดสีแดงในตามรูปกล่องค่ะ และแล้วตัวที่เราได้ก็เป็นน้องบัตเตอร์ฟลายนะคะ แบบเดียวกับที่ลิซ่าถือเลยค่ะ โชคดีมาก ขนน้องนุ่มมากเลยค่ะ น่าจับสุดๆ น้องก็จะมีเป็นเหมือนปีกผีเสื้อนะคะ เป็นผ้าตะข่าย ขนน่าจะคล้ายๆลาบูบูเวอร์ชันสองนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีทั้งสองแบบลองคอมเมนต์มาได้นะคะว่าขนเหมือนลาบูบูไหม รุ่นนี้ก็จะสามารถเป็นพวงกุญแจห้อยกระเป๋าได้นะคะ น่ารักมากๆเลย ส่วนตัว secret ก็แอบหายากนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า